คำสอนของพระพุทธเจ้า และคติธรรมสำคัญ พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักธรรมมากมายเพื่อให้มนุษย์ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและพ้นทุกข์ เป็นคำสอนสำคัญซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1. อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในชีวิต เช่น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย สมุทัย ทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือไม่อยากเป็น นิโรธ ทุกข์สามารถดับได้ด้วยการละตัณหา มรรค หนทางดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์ 8 ทางสายกลาง 2. อริยมรรคมีองค์ 8 ทางสายกลางสู่การดับทุกข์ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความคิดชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ การมีสติชอบ และสัมมาสมาธิ การมีสมาธิชอบ 3. พรหมวิหารสี่ ธรรมของผู้มีเมตตา เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา ความสงสารและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา การวางใจเป็นกลางไม่ลำเอียง 4. กรรมและกฎแห่งกรรม ทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ทำอะไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ซึ่งเป็นกฎแห่งเหตุและผล 5. ทาน ศีล ภาวนา หนทางสู่ความสุข ทาน การให้ทาน แบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น ศีล การรักษาศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อความสงบสุข 3. ภาวนา การเจริญสมาธิและปัญญา เพื่อให้จิตใจสงบและมีปัญญารู้แจ้ง 6. หลักธรรมที่ช่วยในการใช้ชีวิต หลักฆราวาสธรรมสี่ หลักธรรมของผู้ครองเรือน สัจจะ คือความซื่อสัตย์ ธรรมะ คือการฝึกฝนตนเอง ขันติ คือความอดทน จาคะ คือการเสียสละ หลักอิทธิบาทสี่ทางสู่ความสำเร็จ ฉันทะ คือความพอใจในสิ่งที่ทำ วิริยะ คือความภาคเพียร จิตตะ คือความตั้งใจแน่วแน่ วิมังสา คือการไตร่ตรองแก้ไข หลักมงคล 38 ประการ วิธีดำเนินชีวิตให้เป็นสุข เช่นการไม่คบคนพาล การศึกษาดี การทำงานสุจริต การพูดจาดี คติธรรมสั้นๆจากพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ชนะตนเองดีกว่าชนะผู้อื่น ความโกรธเป็นไฟเผาตัวเอง ความโลภเป็นเครื่องพันธนาการของมนุษย์ สุขที่แท้จริงเกิดจากใจที่สงบ และความเพียรเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ คำสอนของพระพุทธเจ้ามุ่งเน้นให้มนุษย์เข้าใจความจริงของชีวิต รู้จักลดละกิเลส และดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ใครที่นำคำสอนไปปฏิบัติย่อมพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต